สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโป๊ปแชร์คำทำนายเกี่ยวกับพระสงฆ์เรียกได้ว่า comeback กลับมาทีก็สร้างความฮือฮาเลยล่ะครับสำหรับพระเอกหนุ่มโป๊ปธนวรรธน์ วรรธนะภูติเพราะหลังจากที่ห่างจากโซเชียลไปเกือบสามเดือนเจ้าตัวก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งผ่านทางเฟซบุ๊กธนวรรธน์ วรรธนะภูติซึ่งก็ได้แชร์คำทำนายของพระพุทธองค์เกี่ยวกับพระสงฆ์ซึ่งโพสต์นี้ก็ทำให้มีดราม่าหลังมีหลายคนโยงว่าบทความนี้จะหมายถึงสองพศคนดังอย่างพระมหาไพรวัลย์และพระมหาสมปองหรือเปล่าโดยข้อความในโพสต์ระบุว่าพระพุทธองค์ทรงทำนายว่าภายภาคหน้าจะมีกลุ่มคนเบาปัญญาแฝงตัวเข้ามาทำลายคำสอนของพระตถาคตด้วยการบิดเบือนคำสอนตะแบงบาลีสร้างลัทธิแผลงแม้แต่พระสาวกก็ผิดเพี้ยนจากสัจธรรมทำให้ผู้คนหลงเชื่อเห็นกงจักรเป็นดอกบัวสร้างอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์งมงายมอมเมาสาธุชนผู้ไม่รู้ซึ่งแก่นแท้ของพระธรรมวินัยมักจะสร้างแต่พิธีกรรมไม่ได้นำพาไปสู่นิพพานงานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนูอีกท่านบอกว่าอะไรคือแก่นแท้หรอคะเห็นมีแต่เปลือกเต็มไปหมดอีกท่านบอกว่ากลิ่นกะทิอีกท่านบอกว่ากลิ่นกะทิโชยมาแต่ไกลอีกท่านบอกว่าแฮชแท็กเจอสลิมโยงหาพวกแล้วหนึ่งทำไมอ่านแล้วไม่คิดว่าเขาหมายถึงสองพศเขาน่าจะหมายถึงรูปอื่นไหมอะที่พูดเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เพราะสององค์นี้ไม่ยุ่งอิทธิฤทธิ์แต่สลิมเอาไปโยงเข้าข้างตัวเองเปล่ายิ่งโง่ๆด้วยอีกท่านบอกว่าศาสนาพุทธไม่ได้เสื่อมถอยแต่จิตใจคนต่างหากที่เสื่อมลงและไม่มีศาสนาใดที่จะทำลายพระพุทธศาสนาได้แต่ผู้ที่จะทำลายพุทธศาสนาให้เสื่อมถอยนั้นกลับเป็นผู้ที่อ้างตนว่านับถือศาสนาพุทธนั่นเองเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะเป็นต้นเรียกได้ว่ามีดราม่าเลยล่ะครับเพราะมีชาวเน็ตบางคนโยงว่าข้อความนี้น่าจะหมายถึงสองพศคนดังอย่างพระมหาไพรวัลย์และพระมหาสมปองที่ออกมาไลฟ์สดกลายเป็นประเด็นดราม่าไปก่อนหน้านี้หรือเปล่าเอาเป็นว่ายังไงก็อย่าเพิ่งเถียงกันเลยนะครับเพราะหนุ่มโป๊ปแค่แชร์คำทำนายมาเท่านั้นเจ้าตัวไม่ได้ระบุหรือเจาะจงหมายถึงใครเลยเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งโยงกันไปไกลเลยดีกว่าครับเพราะไม่รู้เหมือนกันว่า เฟซบุ๊ก อันนี้เจ้าตัวเป็นคนดูแลรวมถึงโพสต์เองไหมหรือว่ามีใครช่วยดูแลการโพสต์หรือเปล่าเอาเป็นว่ายังไงก็รอถามหนุ่มโป๊ปกันอีกทีดีกว่าครับว่าบทความนี้เจ้าตัวแชร์มาเพราะเจตนาอะไรรวมถึงเกี่ยวกับประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นไหมท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ